บทบรรณาธิการเนติบัณฑิต ภาคหนึ่ง สมัยที่เจ็ดสิบแปด เล่มที่สาม คำถาม นายหนึ่งตกลงหย่ากับนางสอง โดยทำบันทึกข้อตกลงว่านายหนึ่งจะแบ่งค่าเช่าบ้านเลขที่หนึ่งและบ้านเลขที่สอง ซึ่งมีชื่อนายหนึ่งเป็นเจ้าของและให้เช่า ในวงเล็บ ซึ่งบ้านและที่ดินอยู่ติดแม่น้ำกกจังหวัดเชียงราย ให้แก่นางสองครึ่งหนึ่งจนกว่านางสองจะถึงแก่ความตาย ต่อมาน้ำป่าพัดที่ดินและบ้านเลขที่หนึ่ง พังลงแม่น้ำกก นายหนึ่งจึงไม่ได้รับค่าเช่าอีกต่อไป และนายหนึ่งขายบ้านเลขที่สองให้แก่บุคคลภายนอก จึงไม่ได้ค่าเช่าอีกต่อไป และนายหนึ่งเช่ารถยนต์จากนายสาม ตกลงจะคืนให้แก่นายสามวันที่สามมกราคมสองห้าหกแปด แต่นายหนึ่งจะไปเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ในวันที่ห้าจึงไม่นำรถยนต์ไปคืนนายสามตามกำหนด ตั้งใจว่าวันที่ห้าไปเที่ยวกลับมา ถึงจะนำรถยนต์ไปคืน แต่ในคืนวันที่สี่มกราคมสองห้าหกแปด นายสี่ขับรถสิบล้อโดยประมาท พุ่งเข้ามาในบ้านนายหนึ่ง ชนรถยนต์ที่นายหนึ่งเช่ามา เสียหายทั้งคัน ให้วินิจฉัยว่า นางสองจะเรียกค่าเสียหายจากการที่ตนไม่ได้รับส่วนแบ่งค่าเช่าจากนายหนึ่ง จากบ้านทั้งสองหลัง ได้หรือไม่ และนายสามจะเรียกค่าเสียหายจากการที่รถยนต์พังทั้งคันจากนายหนึ่ง ได้หรือไม่ คำตอบ นายหนึ่งตกลงแบ่งค่าเช่า บ้านเลขที่หนึ่งและบ้านเลขที่สองให้แก่นางสองครึ่งหนึ่ง การที่น้ำป่าพัดที่ดินและบ้านเลขที่หนึ่งพังลงแม่น้ำกก เมื่อไม่มีบ้านเลขที่หนึ่งซึ่งเป็นวัตถุแห่งการเช่านายหนึ่งย่อมไม่ได้รับค่าเช่าบ้านเลขที่หนึ่งอีกต่อไป การที่นายหนึ่งไม่ได้รับค่าเช่า ย่อมไม่มีค่าเช่าบ้านเลขที่หนึ่งเพื่อแบ่งให้แก่นางสองอีกต่อไป เป็นกรณีที่การชำระหนี้กลายเป็นพ้นวิสัยเพราะพฤติการอันหนึ่งอันใด ซึ่งเกิดขึ้นภายหลังที่ได้ก่อหนี้และซึ่งนายหนึ่งลูกหนี้ไม่ต้องรับผิดชอบ ลูกหนี้เป็นอันหลุดพ้นจากการชำระหนี้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราสองหนึ่งเก้า นางสองจึงไม่อาจเรียกค่าเสียหายจากส่วนแบ่งค่าเช่าจากนายหนึ่งสำหรับบ้านเลขที่หนึ่ง นายหนึ่งขายบ้านเลขที่สองให้แก่บุคคลภายนอกจึงไม่ได้ค่าเช่าอีกต่อไป ทั้งที่นายหนึ่งตกลงแบ่งค่าเช่าบ้านเลขที่สองให้แก่นางสองครึ่งหนึ่ง แม้จะไม่มีข้อตกลงว่านายหนึ่งจะไม่ขายบ้านเลขที่สองและนายหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของบ้านย่อมมีสิทธิ์ขายบ้านเลขที่สองได้ แต่นายหนึ่งขายบ้านเลขที่สองก่อนนางสองถึงแก่ความตาย อันเป็นสาระสำคัญของข้อตกลงที่นางสองมีสิทธิ์ได้รับส่วนแบ่งค่าเช่า จนถึงแก่ความตาย ย่อมเป็นการทำให้การชำระหนี้กลายเป็นพ้นวิสัยจะทำได้เพราะพฤติการซึ่งนายหนึ่งลูกหนี้ต้องรับผิดชอบ นายหนึ่งจึงต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่นางสองเพื่อค่าเสียหายอย่างใดๆอันเกิดจากการไม่ชำระหนี้นั้นตามมาตราสองหนึ่งแปดวรรคหนึ่ง นางสองจึงเรียกค่าเสียหายจากการที่ตนไม่ได้รับส่วนแบ่งค่าเช่าบ้านเลขที่สองจากนายหนึ่งได้ คำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งทับสองห้าหกเจ็ด นายหนึ่งเช่ารถยนต์จากนายสามตกลงจะคืนให้แก่นายสามวันที่สามมกราคมสองห้าหกแปด เป็นการกำหนดเวลาชำระหนี้ไว้ตามวันแห่งปฏิทินและลูกหนี้มิได้ชำระหนี้ตามกำหนด ลูกหนี้ตกเป็นผู้ผิดนัดโดยไม่ต้องเตือนเลย ตามมาตราสองศูนย์สี่วรรคสอง ในระหว่างที่นายหนึ่งผิดนัดไม่คืนรถยนต์ให้แก่นายสาม โดยคืนวันที่สี่มกราคมสองห้าหกแปด นายสี่ขับรถสิบล้อโดยประมาทพุ่งเข้ามาในบ้านชนรถยนต์ที่นายหนึ่งเช่ามาเสียหายทั้งคัน นายหนึ่งลูกหนี้จะต้องรับผิดชอบในความเสียหายบรรดาที่เกิดแต่ความประมาทเลินเล่อในระหว่างเวลาที่ตนผิดนัด ทั้งจะต้องรับผิดชอบในการชำระหนี้กลายเป็นพ้นวิสัยเพราะอุบัติเหตุอันเกิดขึ้นในระหว่างเวลาที่ผิดนัดนั้นด้วยตามมาตราสองหนึ่งเจ็ด นายสามจึงเรียกค่าเสียหายจากการที่รถยนต์พังทั้งคันจากนายหนึ่งได้ คำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งทับสองห้าหกเจ็ด ข้อตกลงตามสัญญาประนีประนอมยอมความระหว่างโจทก์กับจำเลยในคดีฟ้องหย่าและแบ่งสินสมรสเรื่องก่อน กำหนดให้ที่ดินพิพาทเป็นของจำเลยและจำเลยตกลงแบ่งเงินค่าเช่าที่เกิดจากการให้เช่าที่ดินพิพาทให้แก่โจทก์ในอัตรา สี่สิบ ส่วนใน หนึ่งร้อย ส่วนของค่าเช่าที่เกิดจากการ ให้เช่าจากบริษัทปปาหรือบริษัทอื่นที่ประกอบกิจการด้านอุตสาหกรรมตลอดไป จนกว่าโจทก์จะถึงแก่ความตายก่อให้เกิดหนี้ผูกพันระหว่างกันที่จำเลยจะต้องชำระหนี้ให้แก่โจทก์ตามเงื่อนไขที่กำหนด แม้ไม่มีข้อกำหนดใดห้ามมิให้จำเลยขายที่ดินพิพาทในอันที่โจทก์จะนำมาใช้อ้างว่าจำเลยกระทำผิดข้อสัญญาประนีประนอมยอมความได้ และจำเลยในฐานะเจ้าของที่ดินพิพาทย่อมมีสิทธิ์ขายที่ดินพิพาทได้อย่างอิสระก็ตาม แต่เมื่อในเวลาที่จำเลยขายที่ดินพิพาทนั้น โจทก์ยังไม่ถึงแก่ความตาย อันเป็นเงื่อนไข ซึ่งเป็นสาระสำคัญของข้อตกลงที่โจทก์มีสิทธิได้รับส่วนแบ่งของเงินค่าเช่า จนกว่าจะถึงแก่ความตาย ย่อมเป็นการทำให้การชำระหนี้กลายเป็นพ้นวิสัยจะทำได้ เพราะพฤติการอันใดอันหนึ่ง ซึ่งจำเลยผู้เป็นลูกหนี้ต้องรับผิดชอบ จำเลยจึงต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่โจทก์เพื่อค่าเสียหายอย่างใดๆ อันเกิดจากการไม่ชำระหนี้นั้น ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา สองหนึ่งแปด วรรคหนึ่ง คำถาม นายหนึ่งมอบบัตรเครดิตให้นางสาวสองซึ่งเป็นลูกจ้างของตน พร้อมทั้งบอกรหัส เอ ที เอ็ม เพื่อใช้กดเงินสด หนึ่งหมื่น บาท นางสาวสองนำบัตรเครดิตดังกล่าวไปกดรหัสเพื่อถอนเงินสด หนึ่งหมื่น บาท และ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รวม สองหมื่นห้าพัน บาท แล้วนำเงินเพียง หนึ่งหมื่น บาท ไปมอบให้นายหนึ่ง โดยนางสาวสองแอบจดชื่อนามสกุล เดือนปีหมดอายุ หมายเลขบัตรเครดิต และหมายเลขด้านหลังบัตรเครดิตไว้ด้วย แล้วนางสองได้สั่งซื้อตั๋วเครื่องบินทางอินเทอร์เน็ต ระบุชื่อนายหนึ่งและนางสาวสองเป็นผู้เดินทาง โดยสั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ต ด้วยการตัดบัญชีบัตรเครดิตของนายหนึ่ง โดยนางสาวสองพิมพ์ชื่อนามสกุล เดือนปีหมดอายุ หมายเลขบัตรเครดิต และหมายเลขด้านหลังบัตรเครดิต สามตัวสุดท้าย เพื่อสั่งซื้อตั๋วเครื่องบิน โดยนายหนึ่งและนางสาวสองเป็นผู้โดยสาร โดยการชำระเงินด้วยบัตรเครดิตของนายหนึ่งสำเร็จ ให้วินิจฉัยว่านางสาวสองมีความรับผิดทางอาญาฐานใด คำตอบ การที่นางสาวสองนำบัตรเครดิตไปกดรหัสเพื่อถอนเงินตามคำสั่งของนายหนึ่ง หนึ่งหมื่น บาท ไม่เป็นการใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นโดยมิชอบ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองหกเก้าทับห้า เพราะไม่ได้เป็นการใช้ในประการที่น่าจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชน แต่นางสาวสองนำบัตรเครดิตดังกล่าวไปถอนเงินสดอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จึงเป็นการใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นโดยไม่ชอบ ในประการที่น่าจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่นายหนึ่ง เพราะเป็นการกระทำนอกเหนือคำสั่งของนายหนึ่ง การใช้บัตรถอนเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จึงเป็นความผิดฐานใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นโดยไม่ชอบ ตามมาตรา สองหกเก้าทับห้า เมื่อบัตรดังกล่าวสามารถใช้เบิกถอนเงินสดได้ นางสาวสองจึงต้องระวังโทษหนักกว่ามาตรา สองหกเก้าทับห้า กึ่งหนึ่ง ตามมาตรา สองหกเก้าทับเจ็ด นอกจากนี้ การที่นางสาวสองกดเงินเกินกว่าคำสั่ง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เงินดังกล่าวก็เป็นของนายหนึ่งซึ่งเป็นนายจ้าง เมื่อนางสาวสองเอาไว้ไม่ยอมมอบให้นายหนึ่ง ก็เป็นการเอาทรัพย์ที่เป็นของนายจ้างไปโดยเจตนาทุจริตแล้ว นางสาวสองจึงมีความผิดฐานลักทรัพย์ของนายจ้าง ตามมาตรา สามสามห้า อนุ สิบเอ็ด ฎีกาที่ หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง ถึง หนึ่งหนึ่งห้าสาม ทับ สองห้าหกสี่ นอกจากนี้การที่นางสาวสองได้สั่งซื้อตั๋วเครื่องบินทางอินเทอร์เน็ตนั้น เมื่อนางสาวสองพิมพ์ชื่อนามสกุล เดือนปีหมดอายุ หมายเลขบัตรเครดิต และหมายเลขด้านหลังบัตรเครดิต สาม ตัวสุดท้าย ของบัตรเครดิตของนายหนึ่ง แม้ข้อมูลที่ปรากฏบนบัตรเครดิตนั้น ไม่เป็นบัตรอิเล็กทรอนิกส์ ตามมาตรา หนึ่ง อนุ สิบสี่ วงเล็บขอไข่ เพราะมีการออกวัตถุอื่นใด คือบัตรเครดิตให้แก่นายหนึ่ง แต่การกระทำใดเป็นการใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ ไม่มีกฎหมายบัญญัติไว้ จึงต้องพิจารณาว่าการกระทำนั้นเป็นวิธีใช้โดยทั่วไปของบัตรอิเล็กทรอนิกส์ชนิดนั้นหรือไม่ ไม่จำกัดว่าหากเป็นบัตรอิเล็กทรอนิกส์ตามมาตราหนึ่ง อนุ สิบสี่ วงเล็บกอไก่แล้ว การใช้จะต้องเป็นการใช้เอกสารหรือวัตถุอื่นใด ที่ผู้ออกได้ออกให้โดยตรงเท่านั้น เพราะบัตรเครดิตก็สามารถใช้ เฉพาะข้อมูลหรือรหัสได้เช่นเดียวกัน การที่นางสาวสองนำข้อมูลบัตรเครดิตของนายหนึ่งไปใช้ชำระค่าตั๋วเครื่องบินทางอินเทอร์เน็ต ซึ่งเป็นวิธีใช้บัตรเครดิตโดยทั่วไปวิธีหนึ่ง จึงเป็นการใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นโดยมิชอบ เมื่อบัตรดังกล่าวสามารถใช้ชำระค่าสินค้าหรือบริการแทนการชำระด้วยเงินสดได้ นางสาวสองจึงต้องระวังโทษหนักกว่ามาตรา สองหกเก้าทับห้า กึ่งหนึ่ง ตามมาตรา สองหกเก้าทับเจ็ด ฎีกาที่ สามห้าศูนย์ทับสองห้าหกสี่ ฎีกาที่ สามห้าศูนย์ทับสองห้าหกสี่ บัตรเครดิตเป็นบัตรอิเล็กทรอนิกส์ ตามนิยามแห่งประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่ง อนุ สิบสี่ วงเล็บกไก่ ซึ่งผู้ออกได้ออกเอกสารคือบัตรเครดิตให้แก่ผู้มีสิทธิ์ใช้ ส่วนข้อมูลบัตรเครดิต ได้แก่ หมายเลขบัตรเครดิต ชื่อผู้ถือ และวันหมดอายุ ซึ่งปรากฏอยู่บนบัตรเครดิตนั้น ไม่เป็นบัตรอิเล็กทรอนิกส์ ตามนิยามแห่งประมวลกฎหมายอาญา มาตราหนึ่ง อนุ สิบสี่ วงเล็บขอไข่ อย่างไรก็ตาม มาตราหนึ่ง อนุ สิบสี่ เป็นเพียงบทนิยามว่า สิ่งใดเป็นบัตรอิเล็กทรอนิกส์ตามประมวลกฎหมายอาญา แต่มิได้ระบุเกี่ยวกับวิธีใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ไว้โดยเฉพาะ การวินิจฉัยว่าการกระทำใดเป็นการใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ จึงต้องพิจารณาว่าการกระทำนั้นเป็นวิธีใช้โดยทั่วไปของบัตรอิเล็กทรอนิกส์ชนิดนั้นหรือไม่ โดยไม่จำกัดว่าหากเป็นบัตรอิเล็กทรอนิกส์ตามนิยามแห่งประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งอนุสิบสี่วงเล็บกไก่แล้ว การใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์จะต้องเป็นการใช้เอกสารหรือวัตถุอื่นใดที่ผู้ออกได้ออกให้โดยตรงเท่านั้น ดังจะเห็นได้จากบัตรอิเล็กทรอนิกส์ตามนิยามแห่งประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งอนุสิบสี่วงเล็บขอไข่ที่ระบุว่ามีวิธีการใช้ทำนองเดียวกับวงเล็บกไก่ทั้งที่ไม่มีการออกเอกสารหรือวัตถุอื่นใดไว้ให้ แสดงว่าบัตรอิเล็กทรอนิกส์ตามนิยามแห่งประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งอนุสิบสี่วงเล็บกไก่ย่อมสามารถใช้เฉพาะข้อมูลหรือรหัสได้เช่นเดียวกัน โดยเหตุนี้การวินิจฉัยว่าจำเลยใช้บัตรเครดิตของโจทก์โดยมิชอบหรือไม่ จึงต้องพิจารณาว่าการกระทำของจำเลยเป็นวิธีใช้บัตรเครดิตโดยทั่วไปหรือไม่ ซึ่งในปัจจุบันการกรอกข้อมูลบัตรเครดิตเพื่อชำระค่าสินค้า ค่าบริการ หรือหนี้อื่นแทนการชำระด้วยเงินสดผ่านทางเว็บไซต์ โดยผู้รับชำระไม่ต้องเห็นบัตรเครดิต เป็นวิธีใช้บัตรเครดิตโดยทั่วไป วิธีหนึ่ง การที่จำเลยนำข้อมูลบัตรเครดิตของโจทก์ไปใช้ชำระค่าบริการที่พักของจำเลยผ่านเว็บไซต์ agoda ดอท คอม จึงเป็นการใช้บัตรเครดิตของโจทก์โดยมิชอบแล้ว